โจ๊กหมูคำยนังไงหิวอัมเดดย่าโจกแบบคนๆบดพอ The ล l a y ก i ด t is r e a บ l y g o o แซบหลาย่าตอนหมูค่อยอันนี้ตอนหมูดิเท็ดเองหมูสับตอนนี้ หิวแหงไร no มงหิว pack it ี e p e n d s ุญอะมึงตอนหมูไข่หมูสับเคองสอนหิวขับหิวแน่ ืม่ได้ี่น้องจะบมอก็จกไปน้องมังบังยูออดมิ t อะคอรกินโจน้ากัันอืมโจกสะบกพริกเราไม่เบักหน้าหรอใส่น้ำหบักหน้าแล้วข่อยอื

ฮิวโกฮิวจักเต็มถ้วยบุญคุถ้วยละไปถึงสองหน้าที่คนกินเร็วกวานั้นอีกรีดจีอิต่เราจะตอน่ใไหมใช่ไหมือื้อหืออหืออือหืหืออื้หืออื้หืออื้อห เพชรเองจ้มเองมามาขึ้นโจ๊กเสื้อผักผักซีฟรังหลายๆนี่แซวไปอย่าลืมกดซับสไครเด้อพี่น้อง